โอ้โหสวัสดีครับผมวันนี้แมวมึนนะครับมาพร้อมกับเกม Marvel Snap เออเป็นเกมใหม่เลยนะที่ผมเพิ่งเห็นมาเมื่อวานเลยนะก็แบบว่าโอ้โหผมผมชอบ Marvel อยู่แล้วแล้วก็ผมเล่น Marvel Duel อยู่แล้วก็เลยเออมี Marvel Snap มาก็เลยมาลองเล่นดูแล้วก็เนี่ยผมเล่นไปสักสักพักหนึ่งแล้ว สักพักหนึ่งแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่แย่นะไม่แย่เลยแล้วก็อุ๊ยโอ้ขอบคุณ Subscribe นะครับมีคน Subscribe เพิ่มด้วยโอ้โหแจ่มมากเลยเอออ่ามา ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูดีกว่าว่าแบบว่าเออมันจะแบบสนุกหรือน่าดูขนาดไหนน่าใช้งานยังไงบ้างนะเออมาเลยนี่เราเล่น มา นี่ครับผมถ้าสังเกตคือ เราจะมี location อยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่สามอันนะครับผมมาลองดูอันแรกกันเลยเขาบอกว่าฝ่ายที่กำลังชนะในพื้นที่นี้ จะบวกสามพลังต่อสู้ให้พื้นที่อื่นอ๋อโอเค อ่าทีนี้เรามี Energy ครับตรงนี้เห็นไหมมีหนึ่ง Energy เพราะนั้นการ์ดเนี่ยทางซ้ายเนี่ย สีฟ้าๆเนี่ยนี่คือ Energy นะเพราะนั้นเราจะเล่น Energy ให้นี่เราใส่ Hawkeye ไปเลย โอเคแล้วก็จบการ turn เพราะ Energy หมดนะอุ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นหากฝ่ายตรงข้ามลงการ์ดที่นี่ใน turn นี้บวกสองพลังต่อสู้อ้าว โอเค โอ้โห โหเขาโหดนะเนี่ยโหดนะเนี่ย มา หากคุณมีการ์ดเพียงใบเดียวที่นี่บวกห้าพลังต่อสู้โอ้ ว้าว เพราะฉะนั้นเรา ลง Ant-Man ไปเลยตรงนี้ โบ๊ะเข้าไปแล้วก็ เอ่อ นี่ครับเราเหลือ Energy หนึ่งเราใส่ไปทางขวาเลย Quicksilver มาจบการ turn มา เกมนี้จะมีอยู่หก turn นะครับเล่นแค่หก turn เท่านั้นนะ Energy จะเพิ่มขึ้นทีละ turn นะครับผม แล้วก็เมื่อครบหก turn เขาจะเนี่ยนับคะแนนของแต่ละฝั่งนะครับที่มันมีอยู่สามอันเนี่ยในเนี่ย โอ้ฮักมาเดี๋ยวอะไรเนี่ยรับการ์ดก๊อปปี้จากการ์ดในมือฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบโอ้โหฝั่งเขามีฮักนะสิเออโอเคฝั่งเรามีวูล์ฟเวอรีน โอเค เอ่อ หืม Nightcrawler เหรอโอเคเราลงวูล์ฟเวอรีนไปครับตรงนี้ มา เออเป็นการจบการ turn ต้องบอกว่าเมื่อครบหก turn แล้วเนี่ยเขาจะดูคะแนนนะครับของแต่ละพื้นที่นะครับผม ว่าพื้นที่เขา จะชนะนวัดกันชนะคนตรงนี้นะครับผมเราต้องชนะมากกว่าเขานะตอนนี้เห็นป่ะเขาสิบเอ็ด สาม สามเนี่ยเขาชนะผมหมดเลย ของผมมีเก้าศูนย์สองนะโอ้โหบอกเลยว่าตานี้ยากมาก ยากจริงๆเอ่อมาต่อไป เราลงคาซ่าได้ เอ่อ โอ้โห ยากมาก บอกเลยว่ายากจริงๆ ผมลงการ์ดใบนี้ แล้วก็จบการ turn โอ้โห อาจจะแพ้นะเนี่ย อาจจะแพ้เลยอ่ะ แต่ก็มาลองดูกัน เราก็มีวิธีพลิกของเรา มา โอ้ เขาลงวูล์ฟเวอรีนในนี้นะครับผม นี่ บวกนี่เป็น สิบเอ็ด เท่าแล้ว โอเค ค่อยชื้นใจขึ้นมาหน่อย ไอรอนแมนใช่ไหม เราอยากได้ทางซ้ายให้พลังเยอะนะครับผม เพราะว่าถ้าเราชนะทางซ้าย นี่พลังจะบวกพลังสามให้ต่อสู้อื่น เพราะนั้นผมลงไอรอนแมนไปเลย ตรงนี้ ไอรอนแมนเนี่ยคือนี่เพิ่มพลังต่อสู้ทั้งหมดของคุณเป็นสองเท่าจาก สิบเอ็ด จะเป็นสิบ เป็น ยี่สิบสอง นะครับผม อ่ะ มา อ่า เขาก็ลงเหมือนกัน โอ้โห ลงไอรอนแมนเหมือนกันแต่ว่าของผมก็มี
I am
ยี่สิบ สอง
I am Iron Man.
นี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ครับ นี่ เพราะว่าแอนท์แมนนี่ หากคุณมีการ์ดอื่นที่นี่ สามใบบวกพลังสามนะ กลายเป็น ยี่สิบแปด แล้วนะ นี่ฝั่งนี้เราชนะแล้วนะ แล้วทุกๆอย่างจะบวกสามหมดเลย อ่า สบายแล้ว ทีนี้ง่ายมากเลย ผมลงฮักเลยตรงกลาง ฮัก ฮักไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีพลังพิเศษเลยนะ แต่ว่าพลังเยอะมาก คือ สิบสอง นี่ใช้ Energy หก พอดี ผมลงไปเลย โบ๊ะ รับรองน่าจะชนะ มา จัดไป ลงฮัก ตอนนี้ผมชนะอยู่สองฝั่งอยู่นะ นี่ ลงฮักมา เขาลงฮักทางขวาก็ไม่เป็นไร ผมชนะอยู่สองฝั่งอยู่ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบ เห็นไหม นี่ นี่ก็คือผมชนะไปแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย วัดกันที่กึ๋นเลยนะ แบบว่า อื้อหือ วัดกันที่กึ๋นจริงๆ เออ นี่โห สามารถสเปกตรัมนี่ อัพเลเวลการ์ดได้ นี่อัปเกรด นี่ครับ จากอัปเกรดขั้นแรกเป็นขั้นสองเนี่ย ทำลายกรอบ นี่บอกเลย นี่ โห เนี่ยมันออกจากกรอบมาเลยนะ เนี่ย เออ สวยงาม บอกเลยว่า อุ๊ย ได้โอดินมาเพิ่ม โอ้ โอดิน เรียกใช้ความสามารถเปิดตัวจากการ์ดใบอื่นของคุณในพื้นที่นั้น โอ้โห ใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้ เนี่ยครับผม จริงๆเกมนี้ไม่มีอะไรมากเลย ก็แนวแค่ว่าเอาเล่นแค่หก turn เท่านั้นสั้นๆ แล้วก็เราวัดรวมพลังค่าพลังในแต่ละ เอ่อ สถานที่นะครับผม โอ้ ต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ย ที่ผมรู้สึกชอบก็คือการ์ดเนี่ย การ์ดมันสวยมาก ผมแค่ผมเล่นเพื่อสะสมการ์ด อันนี้ก็ฟินและ ฟินๆเลย แล้วก็ มันแต่ละขั้นคุณจะดูกรอบนะครับ กรอบสีมันจะมีกรอบสีขาว กรอบสีเขียว กรอบสีฟ้านะ แล้วมันจะมีอีกหลายขั้นเลยนะ แต่ของผมเนี่ยได้แค่กรอบสีฟ้าอยู่ คุณมาดูกรอบสีฟ้านะ Mister Fantastic นี่บอกเลยเนี่ยสามมิติมาก อย่างสวยอย่างชอบมากเลยอ่ะ นี่ผมแค่เล่นเพื่อที่จะมาเนี่ยสะสมการ์ดพวกนี้นะ อย่างชอบเลยอ่ะ นี่เมดูซ่าเนี่ยเห็นปะโอ้โห นี่ผมชอบมากเล่นเพราะว่าแบบนี้ล้วนๆเลยนะ แล้วก็มันก็เพลินๆดีนะ ได้ฝึกใช้สมองด้วย อย่างผมเนี่ยผมชอบแนวนี้อยู่แล้ว เอาล่ะครับ นี่ก็เลยแบบว่า เออนำความสนุกมาให้ทุกคนดูนะ เผื่อว่าทุกคนจะลองเล่นตามกันดูนะครับผม สำหรับวันแมวมึนนะครับวันนี้ อ่ะ ขอลาไปก่อนละกัน บ๊ายบาย